ก็ที่หนึ่งอะคะไปแล้วค่ะ มีใครบ้างที่เป็นเพื่อนของเอ่อนักแข่งแล้วได้ไปนั่งรถอย่างนี้ เออ แอคปั่นเราทำงานดีมาก พี่เพิ่มทำงานดีมากจ้า ไปไปไม่เป็นเลยแม้สองคนเนี้ย ปุ่มปฏิเสธไม่มียิ้มรับตลอดจ้าเอาซิแอคปั่นเราทำงานโคตรดีเลยอะเออชอบอะ บุ๋มว่าวันนี้คนโก้ต้องได้นั่ง drift กับเอ่อนักแข่งแน่เลยทุกคนที่ขับรถแบบหมุนหมุนหมุนอะไรอย่างเงี้ย มีแววว่าจะได้ไหมอ่ะ หรือเปล่าหรือยังไงรอดูโอ้ น่ารักมากกำลังใจที่ดีจ้า ไปไปโอดิโอต้องได้ที่หนึ่ง ชอบแอคปั่นแอคปั่นเราทำงานดีมาก สองแสบไปไม่เป็นไปประกาศให้โลกรู้ไปเลยดูสิทุกคน แต่ธนดลออกนอกหน้ามาก บอกเลยไปไปโอดิโอก็แบบ อะไรก็ไม่รู้ แอคปั่นเขากำลังจะทำงานน่ะลูก หนูให้โอกาสเขาทำงานหน่อยสิ เดี๋ยวเขาก็ไม่จ้างอีกอ่ะ เออ
หน้าตาสดใสทุกวัน
แต่วันนี้เป็นพิเศษเลยนะ
วันนี้เพื่อนผมจะหนึ่งในสามครับ
เพื่อนผมจะหนึ่งในสามอุ้ยเอาใจกันสุดชีวิตเลยแก
คุณครูแอคปั่นครับ
ไม่ได้ปั่น
อยากจะถามเพื่อนมันให้ผมออกตอนไหนร้อนๆครับ
รอสตาร์ทรอสตาร์ทรอสตาร์ท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเกียร์ว่างก่อนเกียร์ว่างก่อน
เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าตายได้เลยนะ
อ่ะ
พี่เบียร์
อ่ะเนี่ยทีม service ของปายมาดู
อยากจะบอกว่าผมคือคนแรกที่ฝึกเกียร์กระปุกให้เขา
แล้วตอนนั้นน่ะแล้วตอนนั้นน่ะเขาก็
ก็ตอนนั้นผมก็ขับเกียร์กระปุกไม่เป็น
แล้วแล้วแล้วเพื่อนน่ะเข้าเกียร์ผิดหรือเปล่า
ก็ผมก็เข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองได้ปกติครับ
สตาร์ทแล้วครับตอนนี้
สตาร์ทแล้วพี่ต้น
เรียกว่า warm up warm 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 warm
อ๋อ ฉันขอปั่นอีกอย่าง มีย่าครับมายืนให้กำลังใจแถวนี้หน่อยครับ โอ้ยตายแล้วเพื่อนเจอเพื่อน เออพี่ย่าพี่ย่าเป็นไงพี่พี่ต้นเรามาสัมภาษณ์พี่ย่าด้วย
วัน
เออ
วันนี้เข้าสู่วันแข่งขันของทุกคนแล้วถูกต้องไหมจ๊ะอ่าฟ้าใสๆแบบนี้ไม่น่ามีฝนเต็มที่ไหมคะลูก
เอ อ ปังปอน
อ่ะนะ
ปังปอน
พี่เพิ่มเลยทีมงานจ๋าขอไมค์เพิ่มไปจ้ะเอาไมค์มาเสริมไหมครับมา
ขอไม้ขอไม้ขอไม้เรายืนกัน
เอาไมค์มาเลยเอาไมค์มาเลย
อ่า เออขนาดข้างไปเลยเป็นไง ตรงไหนเราพี่ต้นมาพี่ต้นไปตรงนี้มาเออ
เอามาดูหน่อยพี่เพิ่มลองลองถามแต่ละคนเนี่ยว่าเมื่อวานซ้อมแล้ววันนี้จะแข่งเตรียมตัวอะไรกันบ้างเออ
แป๊บนึงเดี๋ยวไมค์กำลังบาแกนี่ก็อยากพูดจังเลยนะ
ให้ให้เตรียมคำตอบรอไว้ก่อน
เรียกมาต่อนะเออ
แล้วบอก บอกให้บรรดาแฟนคลับรู้ว่าการแข่งขันรถเนี่ยนอกจากซ้อมขับแล้วทีม
เออ
service ต้องทำอะไรกับรถบ้าง
เออ
ระหว่างการซ้อมเกิดอะไรขึ้นบ้างโอเค
อ่ะ
อ่า
เรามาเริ่มกับคำถามแรกเลยนะครับนะสนามนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้สนาม
เดี๋ยวพี่ อันนี้นักแข่ง อันนี้นักแข่ง อันนู้นนักแข่ง แล้วนี่มันใครครับเนี่ย
อ่ะก็เป็น buddy เธอไง เนี่ยด้านขวาก็ buddy ด้านซ้ายก็ buddy ไงแก เออแล้วปังปอนไปไหนวะปังปอนน้องกูไปไหนวะ
อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งโน้น
มาปอน
มาอ่าเพื่อนครับนอกจากเราสองคนยังมีนักแข่งของโตต้าไทยแลนด์ทีมที่มาจะร่วมให้ข้อมูลมีทั้ง มีทั้งพี่แมนโค้ชแมนหนึ่งคนแล้วก็คนหนึ่งคือโค้ชต้นมานัทก็อยู่ตรงนี้แล้
เย้
ว มา เรียนเชิญพี่โค้ชครับมามามา
เออ โอ้ยปังปอนปังปอนน้องเขาอยากเห็นปังปอนไปอยู่ตรงนู้นอ่าอ่ะ buddy มาอยู่ใกล้กัน
พิษพิษเราเล็กไปใช่ไหม
ไอเราเนี่ยจริงๆเลยนะ
เออ เฮ้ยเปิดเปิดเปิดไมค์ให้ให้น้องฉันหน่อย โอเค
ได้ได้ได้
โอเค
อ่ะ ตอนนี้
จะบอกว่าผมคั่นเขาสักแป๊บหนึ่งไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้ อ่ะปังปอนสนามนี้สนามนี้เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้แข่งครับผมอย่างที่บอกก็เต็มที่ครับ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องมีความระวังด้วย เพราะว่าสนามเป็น street circuit ค่อนข้างลื่น เพราะฉะนั้นก็ไปแบบ safe safe ครับ มีรูก็ไป
ขอ
เอาเอาอย่างนี้ได้ไหมพี่ขอโทษนะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ยเราไปยืนตรงกลางตรงนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้เราเหมือนเรามาแอบอยู่หน้าตึกอะไรปะ
ปกติปกติพิษเรากว้างมากเลยนะ
เออปะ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 
นี่โอเคขอบกลางระหว่างรถ
หนึ่งในสามก็เป็นได้
เฮ้ย เราไม่ได้แข่งเราไม่ได้แข่ง <laughs> เออเอาโอเคโอเคเอายืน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 ที่เอามาพี่ต้นเรามาสัมภาษณ์ใหม่สัมภาษณ์ใหม่
อ่ะ เรามามาเปิดข้อมูลดีกว่าจะแข่งนะเดี๋ยวเชียร์กันให้ถูกรุ่นอย่างปังปอนแข่งในรุ่นอะไรวันนี้
เออ
Altis จี อาร์ Sport One Make Race ครับ
เอาติดจีอาร์จะบอกอ่ะมิยา